สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการคุยโลกวันนี้ รายการที่จะพาท่านไปสำรวจเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นทั่วโลก และวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นในมุมมองต่างๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ซึ่งเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ความขัดแย้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในระดับท้องถิ่นเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลกระทบไปถึงเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองของทั้งสองประเทศ รวมถึงภูมิภาคอาเซียนโดยรวมด้วย เราจะมาวิเคราะห์กันว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และมันจะส่งผลกระทบต่อกัมพูชาอย่างไรบ้าง บริบททางประวัติศาสตร์
ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชา มีรากฐานมาจากปัญหาพรมแดนที่ยืดเยื้อมานาน โดยเฉพาะบริเวณรอบๆวัดพระวิหาร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของ
แม้ว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือว่า ICJ จะมีคำตัดสินเมื่อปี 2505 ว่าวัดพระวิหารเป็นของกัมพูชาแล้ว แต่ประเทศไทยก็ยังมีข้อกังขา และไม่ยอมรับคำตัดสินดังกล่าว ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องในเวลาต่อมา
จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งในปี 2025 ในเดือนพฤษภาคม 2025 ความตึงเครียดได้ประทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อทหารกัมพูชาถูกสังหารระหว่างการประทะกับทหารไทยในพื้นที่พิพาท ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้สถานการณ์ลุกลามจนกลายเป็นความขัดแย้งทางทหารอย่างเต็มรูปแบบ
เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากปัจจัยทางทหารเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีปัจจัยทางการเมืองที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศ ซึ่งมีความซับซ้อนและส่งผลต่อการตัดสินใจในระดับนโยบาย บทวิเคราะห์จากสื่อและผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ
สำนักข่าว The Guardian ได้รายงานว่า ความขัดแย้งนี้มีรากฐานมาจากความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างอดีตผู้นำของทั้งสองประเทศ คือฮุนเซนของกัมพูชา และทักษิณชินวัตรของไทย ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งสองคนมีความซับซ้อน และส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
นอกจากนี้ยังมีปัจจัยทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะการค้าชายแดนและการลงทุนข้ามพรมแดน ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญของทั้งสองประเทศ การปิดด่านชายแดนและความไม่มั่นคงทางการเมือง ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของทั้งสองฝ่ายอย่างมาก
เรามาวิเคราะห์ถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจที่กัมพูชาจะต้องเผชิญ หากความขัดแย้งนี้ยังคงดำเนินต่อไป
สรุปถึงสถานการณ์ปัจจุบันและแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืน
เรามาวิเคราะห์ถึงผลกระทบที่กัมพูชาจะต้องเผชิญ หากความขัดแย้งกับไทยยังคงดำเนินต่อไป สื่อและผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ มองว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราอาจตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในหลายด้าน
ผลกระทบทางเศรษฐกิจ เริ่มจากด้านเศรษฐกิจ สื่อ The Telegraph รายงานว่าการปะทะชายแดนทำให้การค้าชายแดนและการลงทุนระหว่างไทยกัมพูชาลดลงอย่างมาก เนื่องจากนักธุรกิจต่างชาติและนักลงทุนกังวลถึงความไม่มั่นคงทางการเมือง ผลคือ GDP ของกัมพูชาจะเติบโตช้าลง โดยคาดว่าจะลดลงเหลือประมาณ 3%ในปีนี้ จากที่เคยเติบโต 5%ก่อนเกิดความขัดแย้ง
นอกจากนี้การปิดด่านชายแดนและการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน ส่งผลให้การนำเข้าและส่งออกสินค้าต้องล่าช้า ภาคการผลิตและภาคบริการได้รับผลกระทบอย่างหนัก โรงงานหลายแห่งต้องลดการผลิตหรือหยุดชั่วคราว ส่งผลต่อรายได้และการจ้างงานในประเทศ
แรงงานต่างชาติจำนวนมากที่ทำงานในไทย โดยเฉพาะแรงงานกัมพูชา ต้องกลับประเทศอย่างเร่งด่วน ส่งผลให้การส่งเงินกลับบ้านหรือว่า remittances ลดลงอย่างมาก ซึ่งเป็นรายได้สำคัญของครอบครัวชาวกัมพูชา ความยากจนและความทุกข์ยากในระดับครัวเรือนจะเพิ่มขึ้นทันที
ผลกระทบทางสังคม ในด้านสังคมความตึงเครียดนี้ส่งผลให้เกิดการอพยพของประชาชนในพื้นที่ชายแดน ทั้งชาวบ้านและแรงงานหลายหมื่นคน ต้องพลัดถิ่นและต้องอาศัยในค่ายชั่วคราวทำให้สภาพความเป็นอยู่ของพวกเขาลำบากมากขึ้น
ยังมีรายงานจากสื่อ Channel New Asia ว่า การอพยพแรงงานกัมพูชาจากไทยกลับประเทศทำให้เกิดปัญหาการว่างงานและความไม่มั่นคงทางสังคมภายในกัมพูชา เพิ่มความกดดันต่อระบบสวัสดิการและบริการสาธารณะ เช่น โรงพยาบาลและโรงเรียนต้องรองรับประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน
นอกจากนี้ในด้านการเมืองและความมั่นคง อดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชา ได้ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเจรจา แต่แนวโน้มในการแก้ไขปัญหาก็ยังไม่มี เพราะความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศ ก็มีความซับซ้อนเช่นเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่า หากกัมพูชายังคงสร้างความขัดแย้งต่อไทย กัมพูชาอาจเกิดความเสี่ยงทางทหาร ทั้งการเสริมกำลังตามแนวชายแดน และความเปราะบางต่อภัยคุกคามจากภายนอก ประเทศอาจต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากไปกับการป้องกันตัวเอง แทนที่จะนำไปพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมภายใน กล่าวโดยสรุปแล้ว ผลกระทบจากความขัดแย้งนี้จะครอบคลุมทุกมิติของกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ สังคม หรือการเมือง ประเทศเพื่อนบ้านของเราจะลำบากและต้องแบกรับความทุกข์ยากอย่างหนัก
และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมความขัดแย้งกับไทย จึงเป็นปัญหาที่ใหญ่เกินกว่าที่กัมพูชาจะจัดการเพียงลำพัง และทำให้เรามองเห็นความแตกต่างของความแข็งแกร่ง และความพร้อมของไทยในการเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ค่ะ
บทที่ 3 ครับ ต่อจากบทที่แล้วเรามาสรุปกันครับว่าผลกระทบจากความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาเป็นอย่างไร โดยเฉพาะความยากลำบากที่กัมพูชาจะต้องเผชิญในทุกด้าน
เริ่มจากด้านเศรษฐกิจ กัมพูชาจะต้องเผชิญกับการชะลอตัวของ GDP การลดลงของการลงทุนจากต่างประเทศ และการหยุดชะงักของการค้าชายแดน สื่อ The Diplomat รายงานว่า หากความขัดแย้งยังดำเนินต่อไป ภาคบริษัทและแรงงานจะได้รับผลกระทบหนักขึ้นเรื่อยๆ
ผลกระทบต่อแรงงานและสังคม แรงงานกัมพูชาที่กลับประเทศเป็นจำนวนมากทำให้เกิดปัญหาการว่างงานและความยากจนในครัวเรือน ซึ่งจะกระทบต่อสภาพสังคมโดยรวม ผู้เชี่ยวชาญมองว่ากัมพูชาจะต้องรับมือกับแรงกดดันต่อระบบสวัสดิการและบริการสาธารณะ
นอกจากนี้ยังมีการอพยพประชาชนจากชายแดน ก็ยังสร้างความตึงเครียดในพื้นที่ชุมชนทำให้สภาพความเป็นอยู่ของประชาชนลำบากมากขึ้น และเกิดปัญหาสุขภาพและความปลอดภัยตามมา
ผลกระทบด้านการเมืองและความมั่นคง ด้านการเมืองกัมพูชาอาจจะต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวทางการทูต และความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านจะตึงเครียดมากขึ้น นอกจากนี้ความจำเป็นในการเสริมกำลังทางทหาร และการจัดการความมั่นคงชายแดน จะทำให้ทรัพยากรถูกใช้ไปกับการป้องกันตัวเอง แทนที่จะนำไปพัฒนาประเทศ
ผู้เชี่ยวชาญจาก The Guardian ยังชี้ว่า หากกัมพูชายังคงสร้างความขัดแย้งต่อไทย ประเทศอาจต้องแบกรับภาระหนักทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง พร้อมกับความเสี่ยงทางความมั่นคงที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สรุปแล้วครับความขัดแย้งกับไทยทำให้กัมพูชาต้องเผชิญกับความทุกข์ยากในหลายด้าน ทั้งเศรษฐกิจที่ชะลอตัว แรงงานและครัวเรือนที่ลำบาก สังคมที่ตึงเครียด และความมั่นคงของประเทศที่ไม่มั่นคง
นี่เป็นบทเรียนสำคัญว่าการสร้างปัญหากับประเทศที่แข็งแกร่งและพร้อมรับมืออย่างไทย จะส่งผลเสียต่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาอย่างหนัก
และนี่ก็เป็นการสรุปสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาในวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการคุยโลกวันนี้
ขอบคุณ ที่ติดตามชมเรียน ค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหตุการณ์ที่ทำให้สถานการณ์ลุกลามจนกลายเป็นความขัดแย้งทางทหารอย่างเต็มรูปแบบ
เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากปัจจัยทางทหารเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีปัจจัยทางการเมืองที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศ ซึ่งมีความซับซ้อนและส่งผลต่อการตัดสินใจในระดับนโยบาย บทวิเคราะห์จากสื่อและผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ
สำนักข่าว The Guardian ได้รายงานว่า ความขัดแย้งนี้มีรากฐานมาจากความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างอดีตผู้นำของทั้งสองประเทศ คือฮุนเซนของกัมพูชา และทักษิณชินวัตรของไทย ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งสองคนมีความซับซ้อน และส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
นอกจากนี้ยังมีปัจจัยทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะการค้าชายแดนและการลงทุนข้ามพรมแดน ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญของทั้งสองประเทศ การปิดด่านชายแดนและความไม่มั่นคงทางการเมือง ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของทั้งสองฝ่ายอย่างมาก
เรามาวิเคราะห์ถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจที่กัมพูชาจะต้องเผชิญ หากความขัดแย้งนี้ยังคงดำเนินต่อไป
สรุปถึงสถานการณ์ปัจจุบันและแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืน
เรามาวิเคราะห์ถึง